Sport of the Day กับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้มีการประกาศรายชื่อ ยี่สิบสาม นักฟุตบอลทีมชาติไทย รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี ชุดทำการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียตะวันตกรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี ที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย ระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้ สำหรับทีมชุดนี้แกนหลักส่วนใหญ่มาจากทีมในไทยลีก สอง โดยขาดตัวหลักที่เก็บตัวมาอย่างยาวนาน โดยกุนซือของทีมอย่างอิสระศรีทโลได้เปิดเผยถึงสาเหตุที่เหล่าบรรดาแข้งตัวหลักของช้างศึก ยู ยี่สิบสาม ไม่มีรายชื่อในทีมชุดนี้ โค้ชหระได้เปิดเผยว่ารายการนี้ไม่ตรงกับฟีฟ่าเดย์สำหรับรายชื่อทีมชุดนี้ส่วนใหญ่ได้รับการยืนยันจากสโมสรแล้วว่าพร้อมที่จะปล่อยตัวให้มาทำการแข่งขัน ทีมชุดนี้รายชื่อถือว่าอยู่ในเบื้องต้น ยังมีตัวหลักอีกหลายรายที่ไม่มา หลายคนมีสภาพร่างกายที่ไม่สมบูรณ์เต็มร้อย เราก็ไม่เสี่ยงเรียกตัวเขามา อย่างเช่นธีรศักดิ์เผยพิมายเศรษฐสิทธิ์สุวรรณเศรษฐ์เราก็อยากให้เขาฟิตสมบูรณ์มากที่สุด สำหรับนักกีฬารายอื่นๆ เรายังพอมีเวลาที่จะพูดคุยกับต้นสังกัดของน้องๆ ก่อนที่จะถึงเดือนเมษายน หากหลายสโมสรอยู่ในสถานการณ์ที่ดีขึ้น เขาก็พร้อมที่จะปล่อยตัวมารับใช้ทีมชาติในศึกชิงแชมป์เอเชียที่กาตาร์ ซึ่งเป็นรายการสำคัญ และจุดนี้ค่อนข้างเข้าใจสโมสรยกตัวอย่างในรายของอิรฟานดาเราะ ชานรงค์พรหมศรีแก้ว เจมเบอร์เรสฟอร์ด จนทานเข็มดีอนันต์ยอดสังวาน หรืออีกหลายคนที่มีการพูดคุยกับต้นสังกัดแล้ว และยังมีโอกาสที่จะถูกเรียกตัวเข้ามาอีกครั้งสำหรับ ยี่สิบสาม นักฟุตบอลทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีที่มีรายชื่อจะต้องเดินทางมารายงานตัวที่โรงแรมทาราปาร์ครีโซเทลในวันที่ สิบสี่ มีนาคมนี้เวลาเที่ยง ทั้งนี้ทีมฟุตบอลทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม จะทำการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียตะวันตกรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนัดแรกพบกับเกาหลีใต้ ยู ยี่สิบสาม ที่อัลฟาเตสเตเดียมซาอุดิอาระเบียในคืนวันที่ ยี่สิบ มีนาคมนี้เวลาเที่ยงคืนตามเวลาในบ้านเรา คุณปวิณ ภิรมย์ภักดีอุปนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยคนที่หนึ่งเป็นประธานในการประชุมหารือกับสโมสรลีกอาชีพรายการรีโวไทยลีกที่ห้องประชุมไทยลีกเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมาโดยคุณปวิณได้เปิดเผยว่าในการประชุมวันนี้เป็นการประชุมครั้งแรกเป็นการรีสตาร์ทการทำงานใหม่ทั้งหมดซึ่งด้วยความที่เป็นการประชุมครั้งแรกยังไม่มีข้อสรุปออกมาเป็นรูปธรรมแต่เป็นการพูดคุยในหลายๆเรื่องเป็นการตัดสินใจร่วมกันอาทิเช่นโควต้านักฟุตบอลต่างชาติของไทยลีกหนึ่งที่ยังพูดคุยกันในวงกว้างต้องรับฟังเสียงของสโมสรเป็นหลักแล้วดูภาพรวมของลีกอีกด้วยเรื่องนี้ไม่ใช่ทำเพื่อสโมสรใดเพื่อสโมสรหนึ่งแต่เป็นเรื่องที่ต้องดูมูลค่าทางการตลาดอีกด้วยซึ่งยังพอมีเวลาราวๆอีกสองเดือนที่จะพูดคุยได้ข้อสรุปก่อนจบฤดูกาลนี้ นอกจากนี้คุณปวินยังตอบคำถามเรื่องการปรับโปรแกรมไทยลีกในช่วงเดือนเมษาเพื่ออำนวยความสะดวกให้ทีม ยู ยี่สิบสาม ไปแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียเพื่อคัดตัวแทนโอลิมปิกว่าในเวลานี้คงไม่สามารถปรับโปรแกรมได้คงต้องมองถึงอนาคตฤดูกาลหน้าเป็นต้นไปว่าจะวางโปรแกรมการแข่งขันแบบไหนให้ความสำคัญกับทัวร์นาเมนต์ไหนบ้างส่วนชุด ยู ยี่สิบสาม เวลานี้ต้องใช้วิธีการพูดคุยกับสโมสรเพื่อให้ได้นักเตะมากที่สุดแต่จะไม่มีการเลื่อนโปรแกรมไทยลีกแต่อย่างใดอัลนาเซอร์ทีมจากซาอุดิอาระเบียต้นสังกัดของคริสเตียโนโรนัลโดตกรอบแปดทีมสุดท้ายฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ หลังพ่ายให้กับ อัลไอทีมจากสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ในช่วงการดวลจุดโทษ หนึ่งประตูต่อสาม เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา การแข่งขันในเกมดังกล่าวเป็นการแข่งขันในนัดที่สองซึ่งในนัดแรกเป็นทาง อัลไอที่เอาชนะมาได้ก่อน หนึ่งประตูต่อศูนย์ ก่อนที่เกมนี้ช่วง เก้าสิบ นาทีจะจบลงด้วยชัยชนะของอัลนาเซอร์ด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อสอง แต่เมื่อรวมผล สอง นัดทั้ง สอง ทีมเสมอกันที่ สาม ประตูต่อสาม ต้องต่อเวลาพิเศษอีก สามสิบ นาที ซึ่งช่วงต่อเวลาพิเศษทั้ง สอง ทีมยิงได้อีกฝั่งละ หนึ่ง ประตูทำให้สกอร์รวม สอง นัดบวกหลังจบเกมการต่อเวลาพิเศษเสมอกันที่ สี่ ประตูต่อสี่ ทำให้ต้องดวลจุดโทษและเป็น อัลไอที่แม่นกว่าเอาชนะไปได้ สาม ประตูต่อหนึ่ง ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้สำเร็จ